สวัสดีค่ะ วันฝนตกวันหยุดนักขัตฤกษ์1วันค่ะ แม่อ๊อดและครอบครัวอุเอโนะจะพาไปไหนจะไปดูอะไรจะไปกินอะไรวันนี้ ไปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ ฝนตกนะคะ ก็เลยมาศูนย์ AU นะคะ อยู่ๆสัญญาณก็หายก็เลย เอ๊ะ อะไรวะ จ่ายไปแล้วทำไมถึง ใช้ไม่ได้ สัญญาณไม่ขึ้นหรือมันเกิดขัดข้องอันใด ไม่รู้เขาให้ถ่ายรูปไหม เดี๋ยวจะลองเข้าไปถ่ายให้ดูว่ามีอะไรมั่งนะคะ คันนาจะรออยู่นี่ใช่ไหม อันนี้คือกาแล็กซี่ใหม่ค่ะ กาแล็กซี่อันใหม่ 60,000 70,000 บาท โอ้ย ดูกล้องดูกล้อง
それ、2級でもあった。
นิดนึงนะคะ นิดนึง เขาจะคิวเกแล้วเขาให้ถ่ายได้อยู่
見て、これ折れる。
ริกา ไหนกดให้ดู
折れる。
ทำไมไม่ออก อ๋อ นี่ไง
ママ来て。ほら、これ折りたたみの。
ไหนไหน โอ้ อันนี้มันจะเป็นแบบพับ นี่ไงแม่เห็นแต่ในโทรทัศน์
何やってんのよ。
โอ้ นี่ไงมันพับอย่างนี้ได้ โอ้これนี่ที่ ในพับดู ไม่เป็นไรลูก อันนี้เทสโมโน
ピタってなんの？
あ、なるじゃん。
โอ้ไปกิตเต できる。
iPad。
でけえ。
โอ้
パパ、これ助けて。
いいね。
これだ。
でもあれ小さいじゃない、アイコン小さいね。で、大きいアイコンあるこっちに。あ、
パパ、これ折れないよ。
小さいね、アイコン。アイコンทำไมเล็กจัง
パパ、折って。
แม่ว่ามันกลัวมันเสียจังเลยพับเข้าพับออกน่ะ
あ、すごい。
เนาะ จอแตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็มีเป็นแบบนี้ก็มี
あれ。うん、パパ見て、これもペン付き。うん、なんかずれる、パパ、これ。
ไหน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 ลองพับดู พรีเซนเตอร์ อันนี้เท่าไหร่คะลูก
横になんか
ไหนดู ไหนดู กี่บาท อันนี้ 30,000 บาท เฮ้ย ไม่ใช่ 30,000 เลย
あ、こっちの方がちょっと安いんだね。
อันนี้เท่าไหร่ปะปะ これ17万
10 万円。
こっち26万。
そう、17。
นี่26万の
こっち26。
อันนี้80,000เกือบแสนนะคะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
それはそうでしょ、iPad みたいに大きいんだから。
อันนี้50,000อันนี้
今何時？
เอ๊ะ เรียกกาแล็กซี่เนาะเนี่ย
そう、
ママ、早く。
ギャラクシー。
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบกล้องแบบมาแบบใหม่
ホワイ安い7万ぐらいだから。
はい、はい、
โอ้ อันนี้
して。
これ同じじゃない。
ちょっと大きいけど、こっち。
これちょっと大きい。
あ、だってお昼になってる。
あ、そう？あ、すいません。 <laughs> あ、少しนะคะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อันนี้จะเป็น iPhone สมาร์ทโฟน โอ้ยอันนี้น่ะ
でも20 万。
อันนี้น่ะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นกล้องแบบ
でもなんだかんだ割引やって12万ぐらい。
ดีใกล้ อันนี้จะเป็นอะไรฮะ iPad นะ Apple เหรอ ฮ่านิดนิดหน่อยๆ โอเคป่ะ แล้วก็เรามาแวะบีว่าโฮมหมุนนะคะ ในอำเภอโอยาม่ามันก็จะกว้างแล้วก็ใหญ่แล้วก็มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็มาจ้าเอ๋เห็ด <laughs> อันนี้เห็ดหอมนะคะ ชิทาเกะ นี่มันก็จะเป็นแบบเล็กๆ 1,000 เยนนะคะ 300 บาท มันก็จะออกให้กินอยู่กี่ครั้งเนาะ นี่จะเป็นเห็ดขอนสนนะคะ หน้าสนเนาะอันนี้เนาะ นี่เห็ดนางฟ้า นางฟ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ มีสีขาวด้วย มีสีแบบนี้ แดงผสมขาว มีสีต่างๆ มีสีชมพู อ๋อ มันสวยมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบต้นสูงแล้ว นี่เป็นคนชอบต้นคริสต์มาสนะ ไม่ใช่แบบเอาไปห้อยเองนะ แบบอย่างงี้ ก็จะเป็นแบบ ถั่วด่างต่างๆ ต้นไม้ในร่ม มี <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อย หมาเห่ามันก็เห่าหมา <laughs> เด็กน้อย อุ้ย มีเล็กๆด้วย ว้าย กี่บาทนี่ 60 บาท อุ้ย น่ารัก ต้นเล็กๆ โอ้ ก็ทำได้เนาะ โอ้ย อันนี้น่ารัก มีแต่ซื้อเมล็ดพันธุ์ นี่ผักแคลผักอะไรเยอะแยะ ต้นหอม เอาไปหว่านๆไว้ค่ะ มันเกิดตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ ดูวิธีการปลูกเขานะคะเขาจะเอาผ้าเป็นเหมือนตะเกียงอะเนาะตะเกียงน้ำมันอะ ดูดขึ้นไปเลี้ยงเอ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก โอ้ไอเดียดี เพิ่งเคยเห็นแบบนี้ น่ารักโอ้นี่ค่ะไอเดียดีนะนี่ ว่านหาง เหมือนใบแก้วบ้านเราเลย อะอย่างเนาะนี่ โทดีไนเนาะโทดี เราจะหาสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงอีกแล้วนะคะไอ้เจ้าชิโร่จังมัน สิ้นชีพไปแล้วเราก็จะหา อะไรไปให้เด็กๆเลี้ยงอีกแล้ว สวยจังเลย โทดี
鳥
อ่ะ
パパ。
เราไปดูนกกัน มาเร็ว พวกหมาพวกนี้ก็จะเป็นเพชรดีกรีนะคะ 100,000 บาทดีกรี น่ารัก น่ารักน่ารักแมวแมวแมว แมวก็ 30,000-40,000 บาทนะคะ
お世話に。
ตัวละ
あー。危ないね。
น่ารักไอ้ตัวนี้เอ้ยนี่มีสีดำด้วย ไอ้ตัวนี้50,000ตัวนี้แสน <laughs> ไอ้ตัวนี้ล่ะ ไอ้ตัวนี้80,000 บาทนะคะ ไอ้ตัวนี้ล่ะ แม่แต่ละตัวแพงนะละหย่อน
あ、見て、後ろ。
โอ้ยเอ้ยตัวนี้นี่น่ารักน่ารักนี่เลี้ยงไม่ค่อยโตนี่ตัวเท่านี้นี่
ママ、ママ、後ろ。
เอ้ยปากมอมมากปากมอม ปากมอม
ママ、見て、後ろ。ほら。
เอา มาแสดงความรักลูกไอ้สกีเตแสดงความรัก
見て。
มีอารมณ์แบบความรักเฮ้ อะไร หน้าหมุยไอ้หน้าหมุยหน้าหมุยจังอ่ะ นี่ โอ้ยน้ำมีคิ้วด้วยมายูเมหมอหรือโอ้โห
ママ、これ欲しいんだ。ママ、これ欲しいんだって。女だって。
130,000จ้า
女の子だって。
140,000 โอ้โห
女の。
140,000 บาทนะคะ แพงจังเลย แพงเวอร์แพงเวอร์
マ見て、こっちの柴犬17万だよ。
อันนี้ถูกเขาเอาไปแล้วนี่
なんか何してんの？こっち17万。
เอานอนคอหักคอห้อย <laughs> เอาไอตัวเดียวกันนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ 60,000นะคะ <laughs> โอ้โห ไปเราไปดูนกกัน ไหนใครจะไปอยู่กับแม่มั่ง ไม่เห็นอุรุไซด้วยวะนายโย น่ารัก คาวาอิ一匹3000円のこれ。あら、かわいい。じゃあ、こっち白い。7000。
ねえ。そんなにうるさいではないよ。俺これうるさいじゃない、パパ。นี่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 でもね、なくなっちゃうわ。อุ้ยอันนี้สวยจัง
あ、見て、リス。暴れてるさっき
อันนี้สวยมาก นี่อันนี้สวย
何してな。何こんな高いの。
6,000 บาทนะคะ ตัวละ 6,000 นี่อันนี้ถูก แล้วก็น่ารักด้วย
これでないね。あ、これと同じやつ。
น่ะ 1,500 บาท แล้วก็เสียงไม่ดัง น่ารัก ป้าป้า นี่この感じ、この、นี่
うさちゃんもいる。
そう、うるさいではない、おとなしいし、安いし。
見て、うさちゃんめっちゃ下に。
900 บาทเองนะคะ ตัวนี้น่ารักดี
学校でもうさちゃん。
เดี๋ยวตัวนี้うるさいดีพูดได้ด้วยถ้าฝึกดีๆ นี่ก็ สีสันเนาะดูสีฟ้าน่ารัก เอ้ย ว้ายว้ายทำไมเธอน่ารักอย่างนี้ น่ารักน่าเอ็นดู ดูหน้านางแบบ ฟูฟ่อง เท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
ハト。
900 บาทเองนะคะ ก็ไม่แพงด้วยนี่เนอะสีสันสวยงามด้วยパパそんなに高くない一匹。น่า ไปอยู่ด้วยกันไหม น่ารักเฮ้ย โอ้ย อีตัวนี้อะไรเนี่ย 6-7,000 บาท เอ็ดกระลอกกระแต ตาเอ ตาเอ โอ้ยตัวนี้เสียงดัง กระต่ายน้อย นี่ตัวใหญ่เชียว อุ้ยนี่นกแก้ว ฝึกพูดได้นี่เจ้าประจำ ร้านขนมปังทู100 เยน โอ้มาใหม่ๆเลย วันนี้มาแต่เช้าของเยอะนะคะ เพิ่งออกวางขาย ดูดิ นี่อะไรเนาะเขียวๆเนี่ย ซุนตะอันปังซุนดะอันปัง นี่แซ่บ อันนี้อร่อยค่ะ เป็นไส้ผักอร่อยมากๆ ไส้ผักดอง โอ้โห นี่ยังมีครัวซองจิ๋วนะคะ แล้วก็เป็น ขนมเหมือนทอดเค้ก ดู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 はい、お願いします。はい。กินราเมงอีกแล้วเด็กๆ คุณพ่อก็ราเมง แม่ก็อันนี้ของโปรดคุณแม่ そう。โคซองจิ๋วอร่อยมากค่ะ โคซองจิ๋วจะหมดแล้วนะคะ ดู ไม่กินราเมงแล้วกินโคซองจิ๋วกัน โอ้ยเนี่ย ดูคอย โอ้เร็วเร็วไอ้มือเธอ เช็ดมือก่อนค่อยไปเลียไม่เอาค่ะนะ อันนี้มีใบชิงโชคนะคะ เขียนใบชิงโชคใหญ่เลย จะได้อะไรเนี่ย โอ้ยแมนสิโชคดีบ่เนาะนี่เนาะขอให้โชคดีนะคะ อ่ะ ไอ้เอาไปใส่ตู้ค่ะจะ ดู เคสเดงกิ มีอะไรขายมั่ง ก็มีไดสัน ไดส่ง <laughs> แล้วก็มีที่ตากผ้านะคะ เป็นแบบว่าที่ตากผ้า อบผ้า เป็นตู้ตากผ้าเนาะ ของ LG นะคะ นี่ อันนี้ของใหม่ๆ อันนี้ได้ไดสันรุ่นเล็กอะเนาะ รุ่นแบบมินิ ติดฝาบ้าน ได้แล้วที่ประจำของคุณพ่อนะคะ โอ้โหเหมือนเครื่องเปลี่ยนร่างเลยอ่ะ บ่นเหนื่อยบ่นเมื่อย มาร้าน KS เดงกิ อันนี้180,000อันนู้น230,000สีแดงๆน่ะ อันนี้มาใหม่นะคะไอ้ตัวแดงๆนี่มาใหม่ ให้เทสได้15 นาทีどうですか？新しい機械だよ。どっち一番気持ちいい？
足
足か。
ばっかり。
<laughs> 足ばっかり。頭は？
まだなんか順番に入れるやつ。
วันฝนตก ถ้าไม่ฝนตกเนี่ยคงจะไม่ได้มาร้านแบบนี้นะคะ เราก็จะออกป่าออกดงไปนู่นนะคะ บ้านแม่อ๊อด <laughs> จะไปดูใบไม้เปลี่ยนสี ตื่นมาฝนตก โอ้ นะ ตกแต่เมื่อคืนเลย สบายสบาย จะไปปลูกผักก็ไม่ได้ไปปลูกนะจ้าวันนี้ ฝนตก คุณย่าก็นั่งรอหลานเหงาไปวันนี้ มวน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 หลาย แบบว่าหุ่นนี่ก็คือเข้ากับเครื่องกึ๊บพอดีเลยหุ่นน่ะ <laughs> โอ้ย พ่อหมู แม่หมูไม่ลองนะคะ เครื่องอย่างนี้ต้องไปออนเซ็น ต้องไปทำที่ออนเซ็นมันถึงจะแบบครบเซตค่ะ ถ้าทำอย่างนี้ไม่เอานะคะ ไม่เทสค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นแบบธรรมดานอนนวด นอนนวดลงกับพื้น มันก็จะเป็นแบบเอาไปติดตรงเก้าอี้หรือโซฟาน่ะหนู มันจะเป็นที่ออกกำลังกาย ยืนๆแล้วมันก็จะแบบสะเทือนทั้งตัว จริงๆนะ เครื่องนี้ต้องไป ขับรถไถนาบ้านเรารับรอง รถไถนาบ้านเราแรงกว่า สะเทือนทั้งตัวจ้า รถคูโบต้า โอ้อันนี้ก็นอนทั้งบ้านเลยทางนู้นนอนทั้งบ้านเลยจ้า <laughs> มันฝนตก ไม่รู้จะไปไหนพากันมา KS เดงกิ แล้วก็มานอนแช่อยู่ใน เทสเครื่องกันเนาะ โอ้ตลกเนาะคนญี่ปุ่นไหม พ่อลูก พ่อลูก
คลิปมื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ไม่ตกนะคันนะ 5 นาทีทำไมนานจัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง 1,000 เร็วๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย